สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับช่องออนซอนเด้นะครับ เหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เอามื้อนี้ก็จะพาแวะมาเบิ่งหมายนะครับ หมายบ้านยางนะครับ ก็น้ำก็ถือว่าก็งามแน่นะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าปีนี้ผมเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะครับ ก็รอติดตามผลงานนะครับ ว่าจะมีตัวหรือบ่นะครับ ครับผม ครับ บรรยากาศด้านล่างเนาะครับเนาะ น้ำก็กำลังมานะครับ น้ำก็บ่ทันได้หลายปานใดเนาะครับ ก็มาลุ้นๆ กันว่านะครับ ว่าจะพ้อโตหรือบ่นะครับ บรรยากาศหมายโดยรวมนะครับ ครับ ตอนนี้ผมเข้ามากะประมาณ 5 โมงแลงนะครับ ก็มีเพิ่นมาตกอยู่นะครับ ผู้หนึ่งนะครับ ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ครับ ก็รอติดตามผลงานครับ มาครับ หลังจากรอให้แดดอ่อนนะครับ ก็จะลองๆ เบิ่งนะครับ ว่าจะพ้อโตบ่ ลุ้นๆ กันครับ เออ ขอปลาเด้อ ครับ นั่งอยู่พักหนึ่งนะครับ บ่เห็นปลาตอดพอโตนะครับ ก็ลองๆ อ่อยเบิ่งนะครับ เพราะว่าบางเทื่อปลาอาจจะเข้ากลางคืนเนาะครับ คล้ายๆ ปลาฝายโนนแคนเนาะครับ ผมก็จะรอๆ เวลาลองเบิ่งนะครับ คันบ่มีผมก็สิเมือละครับ พี่น้อง คือสิบ่อยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ของว่าลงบ่เก่านี่ จึ๊บ เฮ้ย เอ้า มาแล้วบ่ โอ้ย เห็นตัวแล้วครับ
แล้ว
ปลาเข้าค่ำอีหลีบ่จ๊ะครับนี่
ใสสวยๆ จ้า ใส่ถุงอีกบ่เฮา
ฮะ
ใส่ถุงอีกบ่เฮา
เออ ใส่ถุงคือเก่า โอ้ย แจ้งว่าสิพากันเมือเด้อครับนี่ ปลาบ่ตอด สงสัยปลาจะกินแบบโนนแคนเนาะครับ ปลาเข้าช่วงค่ำเนาะครับ ก็จะลองๆ นั่งต่ออีกนะครับ มาครับ ใกล้ค่ำแล้ว มาลองเบิ่งนะครับว่าสิมีโตบ่นะครับ เฮ้ย ปลากินคันนี่ โอ้ย เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ไว้
เอาครับ อ้าว มาละครับ คันนี้วางคันไว้เนาะครับเนาะ คันของลูกสาวนะครับ พกมานำมื้อนี่ ลูกสาวเพิ่นวางมือล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเหม็น
ปลดปลาเขาอวยไปปลด
บ่
เออ เอาถุงไปคืน
อ่ะ สิวางไปอีกเนาะครับ คันนี้เนาะครับ เพื่อฟก อุ้ย ปลากินคันอีกแล้ว อุ้ย บ่ถืก บ่ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ เอ้า โอ้ย ตัวงามพร้อมครับ โอ้ย ท้องเป่งๆ เลย อาโธ่ ปะโธ่ โอ้ เบ็ดหมานตัวนี่ เบ็ดคันนี่
เจ้าของเพิ่นบ่มา
เออ เจ้าของบ่มา เบ็ดหมาน โอ้ย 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 โอ้ย
เอาล่ะ ปลาหลีอยู่พุ้น
โอ้ หมอไปได้ก็ยังไม่ใช่ว่าเห็นหงปลดปลาด้วยนี่
เฮ้ย สองดวงเลย
เอาขี้มือได้ปะ
รถก็ได้ปะ
มันเขาอันนี้ มันเขางามอันนี้ข้างมัน ง่างวะเนี่ยเป็นเนี่ย ชิมหายแข็งเถอะ
อุ้ยอุ้ย แบบแข็ง
ผมไม่เห็นหูเลยอยู่เนี่ยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเบ็ดนะ
เนาะ
ห่อละ
มาปลดแนว
ห่อเลย ตัดออกก่อนนะ ตัดออกเลย ได้ละกันไกล โอ้กันไกล
ไม่เห็นหูปลดปลา
โอ้จนอันนี้ปีนเลย ดูดิเนี่ย
เอามา ใส่หัวดิ เนาะ เบิ้งครับเบ็ดหมานเพิ่น ว่างอีกแล้วครับ เคอฟูก
ปลาอยู่พี่
ฮะ
ปลาอยู่พี่
ปลาบ่เขาใกล้บ่ ใกล้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะพี่
เอ้า
ตัวบักเอกนึง
โอ้ตัวบักเอกได้บ่
ตัวไงนึงสินะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาไปอยู่พุ่นปลายน้ำพุ่นบาน
ของเฮ็ดออฟพออยู่
ตื่นโค้งเนาเขาเจ้าว่าโค้งเนาเขาเจ้าไห้อยู่นี่ แต่ย้อนมันกินเบ็ดขั้นต่ำไปอีกหรอก เนาะครับ กำลังวันสิครับ แม่บ้านว่าอีกจะข้าวมันขนาดที่มีปลากินอีกแล้วครับหนึ่งหัน
ได้อีกแล้วจ้า น่ารักเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ปลาก็ได้บ่หลายเนาะครับได้ป่นหนึ่งนะครับ ตัวงามๆนะครับป่นบูดนะครับคันบ่กินนี่บูดแท้แน่นอนนะครับ ก็ เริ่มมีเซียนทยอยมานะครับเนาะช่วงหัวค่ำนะครับช่วงค่ำ มา3-4คนนะครับด้านบนก็มีมานะครับ ด้านทั้งบนนะครับ เอาสิเมื่อก็เมื่อน้ำมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เอาใส่ละ เอาหมุนขึ้นมาเบิ้งเอาคันสีเมื่อก็เอาเห็นมาอีกแล้วครับ อ้าวตัวสุดท้ายครับตัวที่6นะครับเนาะ ครับใส่สวยครับก็ขอสวัสดีครับ ครับ กับจากไม้ตกปลานะครับ เกิดพ้ออุบัติเหตุนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นส้นกันหรือ รถตกทางบ่เบิ่งส่งนะครับเนาะเห็นรถสุบอยู่ในป่าพุ่น
รถหยังล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
เขาจะแอบมาหนีที่นี่
ก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นมาเอาคนเจ็บเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังได๋ล่ะครับ เป็นหยังล่ะครับล่มบ่
ล่ม
โอ้ครับครับครับล่มเองบ่ สงสัย เมาเหล้านะครับ เลือดแตก อ้วน หัวแตกเลือดไหลจุกๆเลย ไปตาไปอ้อยตกปลาดีขนาดพี่น้อง